วันนี้ยายจะไปไหนเหรอคะ วันนี้ยายจะไปโรงพยาบาลค่ะลูก แล้วคุณยายทำอะไรอยู่คะ ยายกำลังเตรียมเอกสารไปโรงพยาบาลอยู่ลูก คนเยอะจังเลย แล้วคุณยายจะได้ตรวจไหมคะ คุณยายคะ เราก็รอนานแล้วนะคะ เราลองไปโรงพยาบาลข้างๆดีไหมคะ เผื่อมันจะเร็วขึ้น สวัสดีค่ะคุณยาย วันนี้คุณยายมาทำอะไรคะ มาตรวจสุขภาพจ้า คุณยายเคยมาหรือยังคะ ยังจ้า มาครั้งแรกเลยจ้า งั้นขอบัตรประชาชนนะคะ รบกวนกรอกข้อมูลในใบเอกสารให้โรงพยาบาลหน่อยนะคะ ครั้งหน้าคุณยายมาไม่ต้องเตรียมเอกสารมานะคะ สามารถกดที่เครื่องได้เลย คุณยายรอสักครู่นะคะ รอคุณหมอเรียกตรวจค่ะ คุณยายเข้าห้องตรวจได้เลยค่ะ โรงพยาบาลนี้ดีมากเลยค่ะคุณยาย ทำให้เราสะดวกและไม่ได้รอนาน และคุณยายเนี่ยก็ไม่ต้องเตรียมเอกสารมาด้วยนะคะ Hologram Health Service บริการสุขภาพด้วยโฮโลแกรม ช่วยลดปริมาณกระดาษที่ใช้ในโรงพยาบาล เช่น ข้อมูลของคนไข้ ใบนัด และเอกสารต่างๆ เนื่องจากข้อมูลเหล่านี้จะถูกแสดงอยู่บนโฮโลแกรม ทำให้ลดปริมาณขยะในโรงพยาบาลได้ นอกจากนี้ยังสามารถลดการใช้ทรัพยากรมนุษย์ ประหยัดเวลาในการคัดกรองผู้ป่วยเบื้องต้น และสามารถลดการติดต่อเชื้อโรคจากการสัมผัสได้อีกด้วย รูปร่างของเครื่องมีลักษณะคล้ายกับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ มีเซ็นเซอร์ฝังอยู่ภายในเครื่อง ระบบและกลไกของเครื่อง คือมีเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ วัดออกซิเจน และวัดชีพจร จากนั้นจะส่งข้อมูลไปฉายเป็นภาพ3มิติบนอากาศ ประโยชน์ของเครื่องคือใช้ในการคัดกรองผู้ป่วย รูปร่างของเครื่องมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมขนาดเล็ก มีจอฉายภาพ3มิติบนอากาศ ระบบและกลไกของเครื่อง คือเครื่องจะฉายฟังก์ชันสแกนลายนิ้วมือเพื่อล็อกอินเข้าระบบ หลังจากนั้นจะมีเมนูฟังก์ชันแสดงขึ้นมาเพื่อให้ผู้รับบริการเลือกใช้ตามความต้องการ เช่น ฟังก์ชันข้อมูลของผู้ป่วย ประวัติการรักษา การเลือกแผนกการรักษา รวมไปถึงการกดบัตรคิว ประโยชน์ของเครื่องคือ ประหยัดเวลาและมีความสะดวกรวดเร็วให้กับผู้ใช้บริการ ประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ เช่น เอกสารข้อมูลของผู้ป่วย รวมถึงกระดาษบัตรคิวค่ะ